เยวเหลือสองชุดสำหรับ
เจ๊ เมื่อวานไปเสริมสวยมาเอ้เจอเดี๋ยวนี้เข้ากล้องนิดหน่อยไม่ได้นะครับดูแลตัวเองขึ้นเยอะนะครับผมแล้วก็เสริมสวยนะครับแต่ดีแล้วฮะสวยขึ้นสวยขึ้น
นี่เดี๋ยวเพื่อนๆก่อนนี่ขนาดเสริมมาแล้วนะเนี่ย
ไม่แกแกคิดว่าแกจะเริ่มแบบ แย่งงานทำแล้วตอนเนี้ยเออพี่ปูขายเพื่อนๆหน่อยให้เพื่อน ซื้อกินกัน
เมื่อกี้เห็นหรือยังว่าแรงลงอยู่ข้างหลังเนี่ยไปไปไปลุมกันด้วยกันมาเนี่ยคืออร่อยมาก
อืม
แล้วก็ วันนี้มีสามรสใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ได้ครับ
มีอะไรบ้างคะ
เหมือนเดิมครับ
ตะกากเจ๊ปูอย่าตะกุกตะกาก
มีรสต้มยำ
เจ๊ตั้งใจขาย
มีปลาสลิดรสเผ็ดมากเผ็ดน้อยค่ะ แล้วก็มีน้ำพริกหนังไก่กรอบ
แกเก่งเวลายืนกับคนสวยไง
อืม
ก็เหมือนเจ๊จับผมไปยืนกับหนุ่มเวลาแบบไปเนี่ยอีเวนต์ตัวสูงอย่างเงี้ยหน้าตาหล่อกูยืนเป็นลูกหมาเลยเวลาไปอ่ะ เวลาไปอีเวนต์
เข้าใจละเข้าใจ
เจ๊พาเลือกไปไหนไปออกอีเวนต์ของคนสูงร้อยเก้าห้าอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่พี่แน็ก
ค่ะ
ขอถามเพื่อนๆหน่อยมีเพื่อนๆหลายคนที่ซื้อไปแล้วยังไม่ได้แกะกินแล้วเก็บอยู่กี่กระป๋องเพราะว่ากินไม่ทันเพราะคนซื้อไปเยอะมากไหนมีใครซื้อไปแล้วยังไม่ได้แกะกินบ้าง
จริง
กินหน่อยนะคะ อร่อยนะคะ
คือหนังไก่กรอบอ่ะซื้อไปกินเป็นกับแก้มเลยเอาง่ายๆอร่อยมาก
ใช่ กินได้เรื่อยๆเพลินๆนะคะ เนื่องจากว่าไม่เผ็ดด้วย
เพลินอ่ะวันเดียวหมด
ป้อนเลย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 
เย
ช้อนไหนมาเนี่ย
้
ช้อนคุณ
ช้อนผมมากินโอ้โหโคตรสภาพ
ป้อนเลยป้อนเลยป้อนเลย
คีมีโนโต้หนึ่งกันไป
ไม่ ถ้าใครไม่ยังไปดราม่านะ คือแม่ป้อนลูกอ่ะ
ป้อนเลยป้อนเลยป้อนเลยอ้าม
โคตรน่ากลัวเลยมันคน
อ้าม
มันคนละ feel เลยว่ะเจ๊
เอาเพลงก็เพลงเดียวกันน่ะ
แต่มันคนละคนไง เออ
เดี๋ยวเอาใครมีหน้ากากบ้างมา เดี๋ยวใส่หน้ากาก
ไม่ได้ดูสภาพเจ๊เลยมันยังดูหอบอยู่อืม
ไม่ต้องกินกินแล้วหลับตาหลับตาไปเลย
บูลลี่เจ๊อะ บูลลี่อะ
เออ
เออ
เอ็นดู
นี่
เขาหยอกเขาเนี่ยเขาหยอกกันแบบเนี้ยค่ะ
เร็วเร็วเร็ว
ได้ค่ะหยอกกันแรงหน่อยนะคะ
เอาพาถามพี่ปูฝากพี่ปูไปกินส้มตำหลังกล้อง
หยอกกันแรง ค่ะเดี๋ยวไปกินก่อนค่ะ
เอ้ยหมดแล้วค่ะหลังกล้อง
อ่ะย้ำนะครับหนึ่งหนึ่งกระปุกลูกชายยังเหลือไหมสองร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งกระปุกสองร้อยยี่สิบเก้านะครับหนังไก่กรอบแล้วก็ต้มยำเป็นราคาพิเศษธรรมดาสองร้อยเก้าสิบเก้าเวลามาที่นี่ต้องหาอะไรพิเศษมาเพื่อยั่วยวนนะครับเหลือประมาณสักสามสี่ร้อยกระปุกอยากได้อะไรปักหมุดให้หน่อยนะครับเอาเลย
อืม
ใช่เลย
แบบคุ้มมาก
คือต้องบอกว่าคุ้มแล้วก็อร่อยแล้วคือที่ใครที่ซื้อไปเนี่ยแต่ละคนเนี่ยผมอ่านคอมเมนต์นะครับก็คือชอบจริงๆกันทุกคนเพราะว่าคือไม่ว่าจะเป็นปลาสลิดหรือว่าหนังไก่หรือว่าอะไรเนี่ยคือมันชิ้นใหญ่แล้วมันคุ้มราคาแน่นอนใครที่ชอบน้ำพริกนะครับก็คือสามรสชาติเนี่ย
อืมอืม
อร่อยเลยรสต้มยำนี่สำหรับผมนี่ที่หนึ่งเลย แล้วก็หนังไก่กรอบ
ย้ำ ย้ำนะครับถ้าไม่เปิดนะครับไว้ข้างนอกได้สบายๆนะครับอ่าวันหมดอายุอยู่อยู่ข้างๆลองสแกนดูนะครับแต่ถ้าเปิดก็ไม่ต้องใส่ตู้เย็นนะครับก็สามารถปิดอันนี้แล้วเอาอันนี้ทิ้งไป
หกเดือน
ก็อยู่ได้ก็อยู่ได้ประมาณสักสองสามอาทิตย์แต่อยู่ไม่หมดหรอกอยู่
หกเดือนค่ะ
อ่า
ไม่ถึงเราแป๊บเดียวหมด
หมดหมดเพราะว่าถ้าใครแกะกินปุ๊บแป๊บเดียวก็หมดอยู่แล้วพอกินกับข้าวสามมื้อ
ใช่เพลินเพลิน
แรงแรงก็จะลงเหมือนเมื่อกี้
นี่แหละ
ใช่เพลินๆกินเรื่อยๆค่ะ
สองร้อยแปดสิบกรัมประมาณ
เพลิน
ประมาณสามร้อยกรัมเฉพาะเนื้อน้ำพริกนะครับไม่รวมกระป๋องกระป๋อง ด่วนนะครับสองร้อยยี่สิบเก้าราคาที่สุดของที่สุดแล้ว
ให้เพื่อนดูใกล้ๆว่า
อยากชิมทุกรสสามกระปุกได้เลยนะคะ
อัดแน่นมากๆนะคะ ดูดิ
ต้มยำ
เพราะว่าขนาดเขย่ายังไม่
นี่
ใช
ได้ยินเสียงกุกกักกุกกัก
่
เลยอ่ะ
อันนี้ก็เหมือนกัน
เพราะว่าขนาดเขย่ายังไม่
นี่
ใช
ได้ยินเสียงกุกกักกุกกักกุกกักเล่ยอ่ะ
อันนี้ก็เหมือนกันสองร้อยยี่สิบเก้านะครับสองรสนี้นะครับด่วนเลยนะฮะ
ตอนเทออกก็แน่นสุดๆเลย
ต้มยำหนังไก่กรอบนะ
แทบจะเทไม่ออกเพราะว่าเนื้อปลามันแข่งกันดิ้น
มีคนถามหลายคนบอกว่าปกติหลินเนี่ยร้อง เพลงอะไรได้บ้าง
ว่าใกล้หน่อยมันดูน่า
เอ่อโฟร์มดไหมคะ
โฟร์มด อ่ะเรามาย้อนมันวานกันดีกว่าโฟร์มดนี่เพลงอะไร
อะไรนะ
เอาแรงไปทิ้งไว้ที่ไหนเนี่ย
ชุบปีดู ชุบชุบปีดูลาลาลาเพลงน่ารักน่ารักค่ะ
เพลงน่ารักมาก
เหมาะกับโบสีชมพู พี่แน็กจะร้องเหรอคะ
ไม่เปิดไมค์ให้
<laughs> เอาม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 า
ชุบปี้ดู
ฮัลโหลเอาไม่เห็นมีเสียงเลยพี่
ไม่มีครับผมใจเย็น
ฮัลโหล
อ่า
ดัง พูดแทรกเข้าหน่อย
เต้นเธอเต้นอย่างเดียวอ่ะ
เต้นอย่างเดียว
เพื่อนๆอย่าลืมกดตะกร้าแล้วก็กดจ่ายตังค์ด้วยนะคะโค้ดส่วนลด TikTok มีจำนวนจำกัดนะคะ
ชุบชุบปีดูลาลาลา โอ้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 ชุบปีดูชุบชุบปีดูลาลาลา โอ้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  ตามพี่ละ
เหนื่อย
เหนื่อย
เหนื่อยแล้วใช่ไหม
ตามพี่ละ
อยากเจอเธอทุกวัน
โอเค หนูวางไมค์ ไปพี่
เพื่อนๆกดใส่ตะกร้าแล้วอย่าลืมกดจ่ายตังค์ด้วยนะคะโค้ดส่วนลดมีจำนวนจำกัดนะใครจ่ายตังค์ก่อนได้ก่อนนะคะ
ฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม
ถ้าเธอไม่รีบไป
ช่วยตัดบรรยากาศเลี่ยนเยอะๆ
อ๋อ
ไปพี่ร้องไป
ทุกคนเร็วๆอย่าให้แสดงต้อง
พี่ร้อง
ติดเธอไม่ไหว
โมโห โอ้
แม่งร้องอะไรเป็นล็อกหมดเลยเอ่อ
นี้
ขายของด้วยขายของต่อมา
จะดีแล้วจะ
เปิดเพลงสบายไปไปไปเออ
สไลด์ไปคือเพลงเลยคะ
สไลด์ไปเป็นชื่อเพลงหนึ่ง
เอามาสไลด์ไป
กำลังเพื่อนกำลังว้าวว้าว
สไลด์ไปสไลด์ไป
อ้าว ไม่เดี๋ยวให้เขาเลือกเพลงที่แบบว่าเพลงสนุกสนุก
จ่ายตังค์ได้ไหม
จ่ายตังค์ได้ไหม
แล้วให้เขาเต้น
จ่ายตังค์
ฝากกดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ